โอเคครับผมมาถึง ตอนสุดท้ายนะครับของการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้นะครับเป็นโอ้โหเห็นโจทย์ปั๊บ เชื่ออะไรเนี่ยเอาไหมครับไม่เอาเพราะว่ามันแลดูปวดหัวแลดูวุ่นวายมากๆแต่เราทำได้นะครับ นะ ก็ถามว่ายากไหม มันก็ไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่ามันเยอะนะครับมาจัดการเลยนะครับผม มีของเหลวอยู่3ชนิดครับ อยู่ในสภาวะสมดุลในหลอดแก้วรูปตัว U นะครับความหนาแน่นของของเหลวชนิดที่1และชนิดที่2มีค่าเท่ากับ4คูณ10กำลัง3และ3คูณ10กำลัง3ตามลำดับ โอเคนะครับดูนะเขาบอกว่า ชนิดที่1เนี่ยนะครับ 4,000 นะครับ4คูณ10กำลัง3ก็คือ 4,000 นะ หรือ นักเรียนจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ4คูณ10กำลัง3นะครับโอเคส่วนชนิดที่2นะครับมีค่าเท่ากับ3คูณ10กำลัง3นะครับก็คือ 3,000 ใช่ไหมครับ เขียนนี้ก็ได้นะครับ3คูณ10กำลัง3นะครับ และเขาให้หาความหนาแน่นของ ชนิดที่3มีค่าเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ โรของอันที่3เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยครับ มันอยู่ในสภาวะสมดุลใช่ไหมนักเรียน P เท่ากับ P ครับ เขียนดีๆสิครูภูมิเขียนดีๆสิ P เท่ากับ P นะครับภูมิพัฒน์เท่ากับ พัสสะไม่ใช่ภูมิพัฒน์เท่ากับภูมิพัฒน์เอ้ย P เท่ากับ P นะครับ อันนี้ก็เป็น P ฝั่งอะไรครับฝั่งซ้ายนะครับจะเท่ากับ P ฝั่งขวานะครับ โอเค นักเรียนครับดูนะ ดูนะครับ เขาบอกว่าอันที่1เนี่ยความหนาแน่นของมันมีค่าเท่ากับ 4,000 นักเรียนดูนะครับ 4,000 เนี่ย ปรากฏว่าอันที่1เนี่ยมันตีค่าไปตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ย มันตีค่าไปอย่างนี้เลยนะครับแสดงว่า เรา ตัดทิ้งได้ไหมอ่ะคือมันซ้ายกับขวาเท่ากันเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ตัดทิ้งดีกว่านะครับตรงเนี้ย เราเอาแค่ตรงนี้ดีกว่านะครับเนี่ย ในส่วนที่มันไม่เท่ากันนะครับแสดงว่าอันเนี้ยมันสูง4ใช่ไหมครับ4เซนแสดงว่า จากนี้มาถึงนี้เหลือเท่าไหร่ครับ12ลบ4เหลือ8นะครับ8เซนนะครับ8 cm นะ งงไหมครับ งงไหมเอ่ยจากนี้มาถึงนี้นะครับก็จะเหลือแค่8นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า8บวก4เป็น12นั่นเองนะครับเหลือ8นะ ก็จะอันนี้ไม่เอาเลยนะครับหายไปนะครับ ทีนี้ P ฝั่งซ้ายก็จะมีอยู่กี่ตัวครับมี2ตัวนั่นเองนะครับ ก็คืออะไรเอ่ย P ของหมายเลข3ครับ ใช่ไหมครับ บวกอะไรครับ P ของหมายเลข2ครับ จะเท่ากับ P ของหมายเลข1ครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาไล่ดูเลยนะครับนักเรียนเอาอันนี้ก่อนนะครับ rho G H นะครับ อันนี้ของหมายเลข3นะ บวกนะครับ rho G H นะครับ เท่ากับ rho G H นะครับ โรตัวนี้เป็นของหมายเลข2นะครับ อันนี้หมายเลข1นะครับ โอเค เราก็มาดูหมายเลข1ก่อนครับ หมายเลข1เท่าไหร่ครับ โรของหมายเลข1ความหนาแน่นของหมายเลข1เท่าไหร่ครับ 4,000 นะครับ แค่นี้ก็ได้ครับ4คูณ10กำลัง3ครับ โอเคนะครับ G ก็เท่าไหร่ครับ10ครับ H ล่ะครับ ความสูงนะครับ ซึ่งเราคิดให้แล้วไง เท่าไหร่ครับ8เซนนะครับ ก็คืออะไรครับ8คูณ10กำลังลบ2นะครับ โอเค เราได้แล้วนะครับนักเรียน เราหาให้เสร็จเลยไหมครับ 8 4 32ครับ32นะ อันนี้คือ1ใช่ไหมครับนักเรียน10กำลัง10เฉยๆก็คือ1นะครับ3กับ1ไฟกันกลายเป็น4ใช่ไหมครับ3กับ1ไฟกันกลายเป็น4 4กับลบ2เหลือ2ครับ คูณ10กำลัง2นั่นเองนะครับ หรือเท่าไหร่ครับนักเรียน 3,200 ครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูอันที่เราหาได้ก่อนนะครับ หาอันที่2ดีกว่านะครับ อันตัวนี้ อันที่2นะครับ อันที่2เนี่ย เท่าไหร่ครับ3คูณ10กำลัง3ครับ3คูณ10กำลัง3นะครับ ชึบ คูณกับ g ก็คือ10ใช่ไหมครับ h ล่ะครับนักเรียนความสูงของอันที่2อะเท่าไหร่ครับเนี่ย มันสูง6เซนครับ ก็คืออะไรครับ6คูณ10กำลังอะไรครับ10กำลังลบ2ครับ โอเคนะครับ เอาหาต่อหาเสร็จนะครับ6 38ครับ18นะครับ10อันเนี้ย10เฉยๆก็คือ1ใช่ไหมครับ3กับ1กลายเป็น4 4กับลบ2กลายเป็น เหลือ2นะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 1,800 ครับนักเรียน บวกนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้เราหาไงครับเราก็จะค้างไว้เว้ย คือเราไม่รู้ไงเราก็ค้างไว้นะครับโร3นะครับ G เขาจะอะไรครับ G ก็คือ10นะครับนักเรียน10นะครับ H ล่ะครับสูงเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ10เซนครับนักเรียน10เซนก็คืออะไรครับ10คูณ10กำลังลบ2ครับนักเรียน โอเคนะครับ ดูนะครับ อีกรอบหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวเธอจะงง อันที่ 3 นะครับ โร 3 ก็คือเขาให้เราหาแล้วก็ค้างไว้ใช่ไหมครับ G ก็คือ 10 ตัวนี้นะครับ 4 10 ตัวเนี้ย 10 ตัวนี้นะครับ 10 นะ H คือความสูงครับ ความสูงก็คือเนี่ยของอันที่ 3 เห็นไหมครับ มันสูง 10 เซน 10 เซนก็คือ 10 เซนติก็คือลบ2นะครับ ทีนี้ดูนะครับความมหัศจรรย์ 10 เฉยๆก็คือ 1 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ 10 เฉยๆก็คือ 1 ใช่ไหมครับ 1 กับ 1 กลายเป็น 2 2 กับลบ2กับลบ2ก็หายไหมครับ สลายร่างครับ หายไปแล้ว เหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่โร 3 อันเดียวครับ ชึบ โอเค โร 3 บวกกับ 1,800 ครับ ทีนี้ถ้าเราจะหาค่าอะไรก็ตาม ตัวนั้นต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อยู่คนเดียว 1,800 เนี่ย มันทำอะไรอยู่กับโร 3 ครับ ก็คือมันบวกอยู่นะครับ ย้ายไปฝั่งตรงข้ามก็จะกลายเป็นลบครับ ก็จะกลายเป็น 3,200 ลบกับ 1,800 ครับ เชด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 เท่าไหร่ครับ 0 0นะครับเอา 1,800 อ่ะในใจเอาชึบชึบ 0 0ยืมมาตัว1ครับกลายเป็น 12 12ลบ8กลายเป็น 4 ใช่ไหมครับ8และ9 11 12 4นะครับ อันนี้ให้เขายืมไปก็เหลือ 2 นะครับ2ลบ1เหลือ 1 นะครับ 1,400 ครับนักเรียน ตอบ 1,400 อันไหนอะ 1,400 อันไหนเอ่ย นี่ไงครับ 1.4 คูณ 10กำลัง 3 ครับ ก็จะกลายเป็นคำตอบนะครับเป็นไงครับ โอ้โห นะครับ ถ้าเราคล่องๆเนี่ย เราใช้เวลาไม่ถึงนาทีหรอกครับ แป๊บเดียวเสร็จ แต่ถ้าเราไม่คล่องเนี่ย มันก็จะแบบแลดูวุ่นวายมากๆนะครับ ยังไงก็ฝึกไว้นะครับสำหรับคนที่จะเรียนหมอ เรียนพยาบาล เรียนวิศวะนู่นนี่นั่นนะครับ แม้กระทั่งเรียนฟิสิกส์เองก็เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับผม